ไป
ลืมไป
ลืมไป
ลองกู
ลืมไปนิ้วมันรีบ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายจิรัตน์โพกลางอยู่ชั้นม .6/4 วันนี้จะออกมาร้องเพลงอนุพันธ์
ไปไหนนะ
ครูพงษ์อะ
ไม่หรอก
ห้องนี้ใครก็ปิดครับระหว่างแล้วใคร
การหาอนุพันธ์คือหาความชันต้องดิฟหนึ่งครั้ง
แต่ผมให้เด็กมาสอบผสมตกค้างได้ไหมครับ
แทน x ด้วยตัวเลขสันสร้างแล้วเสกได้ตัว m ออกมา หาสมการเส้นตรงที่สัมผัสเส้นโค้ง y ลบ y 1เท่ากับตัว
โต๊ะ
m คูณเข้าเต็มเต็ม x ลบ x 1ดิฟตัวเลขได้0ดิฟ x นะคุณได้
นี่ครับ
1ดิฟ x กำลัง2 3มากกว่าน้องตบจะลบด้วย1ดิฟของผลคูณพระเจ้าพระคุณหน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้า ดิฟของผลหาร ล่างดิฟบน ลบ บอกเอาใหม่
เฮ้ยรอแก่มันก่อนเถอะ
โอ้ย เบาโป้เลย
อีกรอแก่มันก่อนเถอะ
อ่ะเขาเลิกประชุมยังไก่
โอ้ย
เขาเลิกประชุมยัง
เลือก
ฮะ
เลือก
ใช่ไหมเนี่ย
ก็ไม่มีใครอยู่ในห้อง
ไอ้เรื่องไงเพลงนุก
โอเค
โอ้ยออกไปซื้อออกไปซื้อ
เอาอย่างเดียว
เอาใหม่ได้ครับ
ครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายจิรัตน์โพกลางอยู่ชั้นม .6/4 วันนี้จะออกมาร้องเพลงการหาอนุพันธ์
เอาอีกแปด
การหาอนุพันธ์คือหาความชันต้องดิฟหนึ่งครั้งแทน x ด้วยตัวเลขสันสร้างแล้วเสกได้ตัว m ออกมา หาสมการเส้นตรงที่สัมผัสเส้นโค้ง y ลบ y 1เท่ากับตัว m คูณเข้าเต็มเต็ม x ลบ x 1ดิฟตัวเลขได้0ดิฟ x นะคุณได้1ดิฟ x กำลัง2 3หรือมากกว่านะน้องจบได้ลบด้วย1ดิฟของผลคูณเจ้าพระคุณหน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้า ดิฟของผลหาร ล่างดิฟบนลบบนดิฟล่าง หารด้วยล่างกำลังสอง ยังไม่พอเราต้องดิฟต่อไม่ท้อไม่ท้อ ดิฟกำลังสองหรือมากกว่านะน้องของพหุนาม ตบลบหนึ่งไม่ยั้งดิฟต่ออีกครั้งดิฟในวงเล็บ ดิฟอันดับสูงอย่านั่งตบลืมต้องดิฟดิฟดิฟ